สวัสดีค่ะวานเป็นอดีตผู้ป่วยน้องมะเต้านมระยะสองนะคะ วันนี้วานก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมก่อนการรักษาด้วยคีโมค่ะ ช่วงที่เราให้คีโมเม็ดเลือดขาวจะตกภูมิต้านทานเราก็จะต่ำลงนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปให้คีโมเนี่ยแล้วคุณหมอตรวจว่าเม็ดเลือดขาวไม่ผ่าน เราก็จะไม่ได้รับคีโมนะคะ คุณหมอก็จะให้เรากลับไปดูแลร่างกายตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับมาตรวจเลือดใหม่ก่อนจะให้คีโม ซึ่งเม็ดเลือดขาวที่มันต่ำลงเนี่ยทำให้เราไม่สามารถรับคีโมได้ และยังทำให้เราเนี่ยติดเชื้อง่ายด้วยค่ะ ตอนที่มันให้คีโมเข็มแรกตอนนั้นยังไม่รู้จักอิมูล่านะคะ วานก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงก็เลยไม่ได้บำรุงตัวเองมากมายนะคะ พอให้คีโมเสร็จปุ๊บก็คือเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วก็ติดเชื้อด้วยนะคะ จากนั้นก็เลยมีคนแนะนำอาหารเสริมต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คืออิมูล่านะคะ แล้ววานก็ทานอิมูล่ามาโดยตลอดเลย อิมูล่ามีสารสกัดจากวิตามิน เก้า ชนิด ช่วยเสริมร่างกายให้ได้รับวิตามินที่มากขึ้น ตั้งแต่รู้จักอิมูล่าวานก็ทานมาโดยตลอด ในช่วงของการรักษาจนจบการรักษา และปัจจุบันก็ยังทานอยู่ค่ะ และเนื่องจากวานมีประสบการณ์มาแล้ว หลังจากวานรักษาจบคุณแม่ของวานก็เป็นน้องมะเหมือนกัน วานก็ให้คุณแม่ทานอิมูล่าตั้งแต่ก่อนรักษาเลยค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมร่างกาย คุณแม่ของวานก็เลยผ่านการรักษาคีโมไปได้อย่างราบรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีสุดๆ อิมูร่าอยู่เคียงข้างวานกับคุณแม่ในทุกๆเข็มของการรักษา อยากบอกทุกๆคนว่าเราสามารถดื่มอิมูร่าได้ทุกช่วงของการรักษาเลย ใครที่ตัวคุณเองหรือคนรู้จักกำลังจะให้คีโม อย่าลืมเตรียมความพร้อมกับการรักษาด้วยนะคะ ใครสนใจอีมูร่าวานทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ มีทั้งแบบกล่องใหญ่ ยี่สิบแปด ซอง และกล่องเล็กทดลอง สิบ ซองด้วยค่ะ ดื่มเพียงวันละหนึ่งซองเท่านั้น ใครสนใจตามไปดูได้เลยนะคะ